สวัสดีครับ วันนี้หยิบ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มาถ่ายรีวิวแบบ short clip นะฮะ อยากที่จะบอกว่าให้ context ก่อน ไม่ได้ใช้ iPhone มาประมาณ เก้า เดือน เพราะว่าก็ไปใช้ Samsung ไปใช้โทรศัพท์จีนนะฮะ แล้วก็ให้ความชื่นชมกับบริษัท เอ๊ะ โทรศัพท์จีนมาก ๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันมันล้ำหน้ากว่า iPhone ไปอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเรื่องกล้องแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็เรื่องอื่น ๆ เราก็รู้สึกว่ามันก็ competitive ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ มาตอนนี้ปีนี้ซื้อมา iPhone ซื้อมา สอง เครื่องเลย ซื้อทั้ง สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็ซื้อซื้อ Air ตัวนี้เป็นตัวของ สิบเจ็ด Pro Max ถ้าความรู้สึกให้มันเป็นยังไง ผมจะเทียบว่าเหมือนเวลาไปเหมือนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะฮะ แล้วเรารู้สึกว่า โอ้ ประเทศนั้นมันดีจังเลย อาหารมันอร่อย อากาศมันดี ฉันชอบที่นี่เหลือเกิน ก็เหมือนกับเวลาเราไปใช้โทรศัพท์จีน แต่ once ว่าเรากลับมาที่เมืองไทย หรือว่ากลับมาใช้ตัวของ iPhone น่ะ ความคุ้นเชอความคุ้นชิน เคยชินกับการใช้งานของมัน แล้วมันก็เป็นโทรศัพท์ที่ดีแบบดีระเรื่อ ดีไปทุก ๆ ด้าน อย่างเงี้ยครับ ก็กลายเป็นความที่แบบว่าเรา เราชอบมันมาก เพราะเรารู้สึกว่า อย่างที่ทุกคนทราบ มันเสถียร มัน smooth มันดี แล้วในกล้องของตัว สิบเจ็ด Pro Max หรือรุ่น สิบเจ็ด เนี่ย ผมคิดว่ามันมันกลับมาดีแล้ว แต่ก่อนมันจะ saturate เยอะ ผมว่าตอนนี้มันธรรมชาติขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่ากลับมารักเมืองไทยเหมือนเดิม หรือกลับมารัก iPhone เหมือนเดิมนั่นเอง ก็เดี๋ยวครั้งถัดไปมารีวิวกันอีกนะครับ